รอดปาฏิหาริย์ไฟพรึบลุกไหม้ห้องเครื่องกระบะขณะจอดติดไฟแดง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ รถกระบะนะคะกำลังจะขับไปทำงานที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ติดไฟแดงปรากฏว่าไฟลุกพลึบนะคะ ทั้งคนขับคนนั่งในรถหนีกันจ้าละวันเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ตำรวจสายตรวจบางเลนนะคะ พร้อมด้วยรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลบางเลนเข้าช่วยเหลือ เหตุการณ์นะคะ หลังได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดสีเขียวทะเบียนบใบไม้ สองสี่เก้าแปด นครสวรรค์นะคะ เหตุเกิดที่บริเวณสี่แยกไฟแดงสุชาติพัฒนาทางเข้าแพปลาบางเลนธานีนะคะ เขตเทศบาลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะคะ รถดับเพลิงเทศบาลตำบลบางเลนหนึ่งคันได้ระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ด้านหน้า บริเวณห้องเครื่องของรถยนต์กระบะคันดังกล่าวนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้หลังจากที่ไฟไหม้รถไปครึ่งค่อนคันแล้วนะคะ จากการตรวจสอบสภาพรถนะคะ ที่ถูกไฟไหม้ตั้งแต่บริเวณห้องเครื่องไปจนถึงด้านในเสียหายเกือบทั้งคันเลยนะคะ จากการสอบถามนางสาวสุภาพรผิวเงินอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์เจ้าของรถยนต์คันที่เกิดเหตุนะคะ เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมาด้วยกัน ทั้งหมด ห้า คนนะคะ จากอำเภอไทรน้อย มุ่งไปทำงานที่จังหวัดกาญจนบุรี พอมาถึง แยกไฟแดงที่เกิดเหตุ รถจอดติดไฟแดงขณะนั้นรถมีอาการกระตุกแล้วก็ดับ เธอจึงบิดกุญแจแล้วก็สตาร์ทใหม่อีกครั้ง แต่ปรากฏว่าบิดครั้งแรกไม่ติด สตาร์ทไม่ติดนะคะ ก็เลยบิดครั้งที่สอง เสียงดังพรึบเลยนะคะ แล้วก็เธอบอกว่ามีไฟลุกพรึบขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จากนั้นเธอแล้วก็คนที่อยู่ในรถทั้งหมดก็หนีเปิดประตูหนีออกมากันจ้าละวันเลยนะคะ แล้วก็มีประชาชนแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยดับไฟทันทีนะคะ ทั้งนี้นะคะ จากการตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวนะคะ เติมน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้ติดแก๊สแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่ารอดปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ รถจอดติดไฟแดง แต่อยู่ๆสตาร์ทไม่ติดเครื่องกระตุก สตาร์ทอีกทีนี่ไฟลุกพลึบเลยนะคะ เจ้าของรถและคนอยู่ในรถได้หนีกระจ้าละวันเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ทะเบียนรถคันนี้นะคะ ที่เกิดไฟลุกไหม้นี้นะคะ ทะเบียนนะคะ สองสี่เก้าแปด นะคะ สองสี่เก้าแปด นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนเดินทางก็ตรวจรถตรวจลาให้ดีก่อนนะคะ นี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ดีนะ ไม่มีใคร ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ เขาเรียกว่า